สวัสดีครับ ASP นะครับพาท่านผู้ชมมาที่สนามทุ่งทะเลหลวงสเตเดียมนะครับชมการถ่ายทอดสดศึกฟุตบอล M150 Championship นะครับเกมคู่ระหว่างสุโขทัย FC นะครับกับราชประชานะครับ
ดู line up 11คนแรกนะครับของทางเจ้าบ้านสุโขทัยนะครับวันนี้มาในระบบ 3-5-2 นะครับ
ข้ามไปดูทางฝั่งของทีมเยือนอย่างราชประชากันบ้างนะครับโค้ชตุ๊กธนงศักดิ์ประจักษ์กตานะครับจัดทัพ 3-4-3 นะครับ เอาครับเกมครึ่งแรกเริ่มขึ้นแล้วนะครับเป็นราชประชานะครับจะบุกจากขวาไปด้านซ้ายมือท่านผู้ชมนะครับอยู่ในเสื้อฟ้ากางเกงขาวนะครับ คืนกลับมาสั้นๆเคาะกันตรงนี้ยังได้อยู่ครับปียราช บอลเข้าช่องมาถึงชาวสิทธิ์ได้กดเลยครับลูกนี้ ได้ลุ้นเลยครับสุโขทัย
โอ้โหวิถีบอลนี่มันน่าโค้งเข้ากรอบเหลือเกินครับดูอีกครั้งนึงครับ ขอกันไปมาเนี่ยครับสุดท้ายมีช่องแล้วหันหน้าให้แล้วใส่เลยครับโอ้โห บอลไม่โค้งครับดูมุมนี้ครับ <coughs> ก็ถือว่าใกล้เคียงเลยครับ ถ้าโค้งสักนิดนึงก็อาจจะเสียบเสาได้ครับแหมเกือบไปครับทาง ราชประชาครับสุโขทัยเกือบขึ้นนำไปแล้ว
อนุพันธ์ บอสวิทออกไปขวาครับที่สำเริง มาแล้วครับสำเริงเกือบอลขึ้นขวาตรงนี้ครับ บอลสั้นๆเล่นกับธรรมยุทธ์รักบุญโอ้โหเสียบเข้ามาเลยครับสารัตแก้วแสงใสครับ
บอล เริ่มที่จะจับจังหวะของตัวเองได้นะครับราชประชาแล้วก็จะเล่นงานทางขวาครับวันนี้โอ้โหไม่เจอบอลเลยครับสหรัฐแก้วแสงใส เจอคนเต็มๆครับลูกนี้เสียฟาวไปครับ
คุณยองบดแล้วครับชาวสิทธิ์มีพื้นที่ล็อกซัดดูลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ
โอ้โหโอกาสครั้งหนึ่งครับของสุโขทัยแต่ว่ายิงบิดออกไปเองครับชาวสิทธิ์ ดูจังหวะครั้งแรกครับเสียบอลไปแล้วนะครับแต่ว่าวูกุนยองเก็บได้แล้วก็โอ้จังหวะจ่ายนี่เซนบอลล้วนๆครับหักกลับมาโล่งครับแล้วก็ยิง บิดออกไปเยอะครับ หลุดออกหลังไปเองโอ้แต่การให้บอลของวูกุนยองนี่ killer pass เลยครับ
บอลทุ่มมาถึงตรงนี้ ลองเปลี่ยนเข้ามาด้านในดูครับจาเดลคาสปิตาโน ไปเสียหลักแล้วได้ซัดของมาชูก้าพยายามที่จะฟ้องไปเป็นแฮนด์บอลนะครับผู้สินเหมือนส่งสัญญาณว่าโดนที่อกนะครับเราไม่มี VAR ด้วยครับฟุตบอลระดับไทยลีก2นะครับ
แต่จังหวะที่ น่าสนใจกว่านี่ครับจังหวะยิงของจาเดลครับโอ้โหไม่เจอบอลเลยครับแต่ว่ายังตามมา เขี่ยให้มาชูก้ายิงด้วยขวาครับ นี่ไปเจอบอลจังหวะลงมาก็ สกิดมาให้จาเดลยิงแล้วลูกนี้แต่ว่าก็ เจอเหมือนจะเจอศอกครับแล้วก็เก็บแขนนี่ก็เก็บด้วยทางนุกุลกิจ
เตะมุมครับโดยแม็กซิมิเลียนสไตล์บาวเวอร์นะครับลูกครึ่งไทยเยอรมันของสุโขทัยครับ เป่าเสาแรกตรงนี้แล้วมีโอกาสได้จับซัด 1-0 เลยครับโอ้โหสุดสวยครับซูฟาเมียเลยฟินครับ
โอ้โหยิงสวยมากๆครับ ซูฟามี่ครับ แต่งบอลหนึ่งจังหวะแล้วก็ half volley เข้าไปเลยครับ 1-0 แล้วครับสุโขทัยขึ้นนำ มาได้ ลูกยิงที่บอกว่ายิงยากเหมือนกันนะครับลูกนี้ แล้วก็ รวมพลังถ่ายรูปดีใจซะหน่อยครับสุโขทัย โอ้โหยิงสวยมากๆนะครับ จับบอลแล้วก็หวดเข้าไปเลยครับจากจังหวะเตะมุมครับแต่งบอลหนึ่งจังหวะแล้วก็รีบยิงด้วยครับแล้วก็เสียบคานเข้าไปเลย เปิดมาเคลียร์ไม่ขาดเนี่ยครับ เก็บตกได้แล้วก็สวนเข้าไปเลยครับ นี่ครับจับแล้วก็นี่ครับ ถ้าไม่รีบยิงก็อาจจะเจอบล็อกได้ครับ
เปิดบอลหนุนเข้ามาอีกทีหนึ่งครับ ดักลาสเฟเรล่าคือบอกกลายเป็นสั้นสั้นตรงนี้วูคินดองแต่งแล้วครับซ้ายซ้ายแล้วไหลให้กับปียราชปียราชเข้าช่องนี้มาถึงชาวสิทธิ์ได้ซัดซ้าย 2-0 เลยครับโอ้โหมาได้ประตูในนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับ
โอ้โหเซตกันอยู่นานแล้วครับสุดท้ายหาช่องเจาะได้ครับจังหวะพลิกของชาวสิทธิ์นี่เหลือกินจริงๆครับหลุดเข้าไปยิงง่ายๆครับให้สุโขทัยนำ 2-0 โอ้โหเคาะกันอยู่นานครับ โอ้เรามาได้ 2-0 ในช่วงท้ายครึ่งแรกนี่ก็ทำให้ครึ่งหลังนี่เล่นสบายเลยครับสุโขทัย ประตูที่ 7 นะครับของชาวสิทธิ์ทรัพย์สกุลผลนะครับในซีซั่นนี้ ความการเข้าทำนี่ถือว่าเข้าใจกันดีมากๆเลยนะครับช็อตนี้ของสุโขทัยเริ่มจากวูกุนยองก่อนครับ ให้มาลูกนี้เนี่ยครับโอ้โหพลิกหายหมดเลยครับ2คนชาวสิทธิ์ คนที่แอสซิสต์ให้ปิยราชนะครับ ไป ชะล่าใจครับ นี่ครับ โอ้โหเรามีพื้นที่แล้วก็มีเวลาแบบนี้ก็เสร็จครับ 2-0 ครับจากชาวสิทธิ์ครับสุโขทัยขึ้นนำ
บอลยาวๆของสุโขทัยอีกครั้งนึงครับออสมันโซ บ่งไม่ดีเท่าไหร่ครับไปเข้าทางณัฐวัฒน์ เขี่ยไม่ดีอีกเหมือนกันครับโอ้โหพยายามที่จะกดเข้าไปด้านในก็ไม่แม่นครับสุโขทัย อนุพันธ์ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบครึ่งแรกเลยครับเป็นสุโขทัย FC ครับนำทางด้านของราชประชาอยู่2-0นะครับ พาท่านผู้ชมกลับมาที่สนามทุ่งทะเลหลวงนะครับชมเกมครึ่งหลังศึกบอล M150 Championship นะครับเกมคู่ระหว่างสุโขทัย FC นะครับพบกับราชประชาครับครึ่งแรกนี่ เจ้าถิ่นนำอยู่ 2-0 นะครับ ออกสตาร์ทเกมครึ่งหลังมาก่อนเนี่ยเป็นเจ้าบ้านสุโขทัยนะครับได้ขยับเกมก่อนนะครับใน ชุดส้มนะครับจากขวาบุกไปซ้ายนี่แหละครับ บอลขึ้นขวาขวาทางฝั่งของณัฐวัฒน์วงศรีครับ ณัฐวัฒน์เลือกเปิดมาในกรอบเขตโทษไม่ผ่านแม็กซิมิเลียนนะครับ มาชูก้า คือบอลสั้นๆสั้นๆให้กับสีไทยบุกโกกในซัดลูกนี้มาครับโอ้โห1-2ครับสำรองของราชประชาครับ
โอ้ไม่แน่แล้วครับเจ้าบ้านสุโขทัยเจอทีเด็ดของสีไทยบูโกะครับ ต้องบอกว่าเฉียบขาดมากๆนะครับลูกยิงลูกนี้ของสีไทยครับ จังหวะเคลียร์ไม่ขาดครับแต่แรกๆนี่ก็แป๊กอยู่เหมือนกันครับมาชูก้าแต่ว่าไหลมาให้สีไทยแต่งบอลหาจังหวะครับแล้วก็ซัดเลยครับชนเสาเสียบมุมเข้าไปเลยครับ โอ้โหถือว่า สวยงามมากๆครับทีเด็ดเลยครับโอ้โหเซ็งเลยครับสุโขทัยเจอไล่มา1-2แบบนี้
ซูฟาเมียริฟินไม่ทันนะครับ
ครองบอลเยอะกว่านะครับเจ้าบ้าน
ผู้ตัดสินให้สัญญาณแล้วนะครับรณยศ ซัดเลยครับลูกที่ 2-2 โอ้โหเต็มศีรษะเลยครับจังหวะเข้ามามงของณัฐวุฒินามทิพย์ครับ
โอ้แล้วก็เป็นคนที่ทำให้ทีมได้ฟรีคิกนะครับแล้วสุดท้ายก็ตีเสมอให้กับราชประชาได้ครับเนี่ยครับ ฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ โอ้ยุ่งแล้วครับสุโขทัยเจ้าบ้านโดนตีเสมอครับ2-2เอาละครับสนุกขึ้นแล้วครับเกมนี้กลับมาเท่ากันอีกครั้งหนึ่งครับจากณัฐวุฒินามทิพย์ครับ
แล้ว2ประตูที่ได้นี่จากตัวสำรองทั้งคู่เลยครับราชประชาครับ
โอ้ฟุตบอลนี่เป็นอย่างเงี้ยครับยิงไม่ได้ก็โดนลงโทษนะครับ เปิดมานี่ถือว่าเฉียบขาดมากครับรณยศ2ตัวสำรองนะครับประสานงานกัน ถือว่าตรงทิศทางนี้ก็ตรงด้วยครับแต่เอาไม่อยู่ครับทางด้านกิติพันธ์มงเต็มหัวแบบนี้ก็รับลำบากครับ เอาครับ
น่าสนใจแล้วครับเกมหลังจากนี้เนี่ยเจ้าบ้านน่าจะต้องเปิดแล้วครับ แม็กซิมิเลียน บอกขวาตรงนี้ให้กับออสมันโซ แล้วผู้ตัดสินเป่าไปจุดโทษเลยครับจังหวะนี้ครับโอ้โห มาทันควันเหมือนกันนะครับ
มีบทบาทกับทีมน้อยนะครับออสมันโซแต่ว่าเรียกจุดโทษให้กับทีมได้ครับ เดี๋ยวดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ว่าผู้ตัดสินนี่เป่าเป็นจุดโทษไปแล้วนะครับจริงๆจังหวะแรกนี่ก็งัดกันอยู่ครับ กับทางด้านชนะพัฒน์นะครับ เดี๋ยวดูมุมนี้ครับ แซงแล้วอุ้ยเหมือนกับ จริงๆออสมันโซก็เหมือนจะไปเกี่ยวๆด้วยครับ
ลองกดขวาลูกนี้เรียบร้อยครับ3-2นะครับโอ้โหพลิกกลับมานำอีกครั้งหนึ่งครับทางด้านของสุโขทัยครับ
3-2นะครับนาทีที่78จากจุดโทษของแม็กซิมิเลียนนะครับก็ เป็นประตูที่3นะครับ ของแม็กซิมิเลียนนะครับแล้วก็โอ้โหก่อนหน้านั้นนี้ก็ยิงจุดโทษ ทั้ง2ลูกนะครับ ถือว่าเป็นมือเพชฌฆาตเลยครับของสุโขทัย ดูภาพช้าครับ เลือกไปกลางประตูครับ
รณยศ ขวาบอลด้วยขวาตรงนี้ครับเข้าไปในกรอบเขตโทษ เก็บบอลของธรรมยุทธต้นคำออกไปซ้ายแล้วโดนฉกได้เกมสวนมาครับสวนตรงนี้ขายบอลเร็วเลยให้กับนิโคลัสเบเลสมาครับนิโคลัสเบเลสเปลี่ยน speed แล้วเข้าไปในกรอบเขตโทษและจุดโทษเลยครับแบบนี้ครับโอ้โหไปเข้าช้าจังหวะนี้ชัดครับ
โอ้โห โดนจุดโทษอีกครั้งหนึ่งครับทางราชประชาครับโอ้โหเสียหายเลยครับลูกนี้แทบจะ ปิดกล่องแล้วนะครับแบบนี้
เป็นสีไทยบูโกะนะครับไปตัดเข้าใส่นิโคลัสเบเรสครับดูครับจังหวะเปลี่ยน speed บอลแล้วดูครับโอ้โหเต็มข้อเท้าเลยเลยครับ
โอ้มีความเร็วอยู่แล้วนะครับนิโคลัสเวเลสแล้วก็พามาแบบนี้พละกำลังก็ยัง มีอยู่ครับดูครับ โอ้โหเข้ามานี่เจอขาซ้ายเต็มๆเลยครับสีไทยก็ยอมรับแต่โดยดีครับเจ้าตัวดูจุดโทษลูกนี้ยิงเข้าไปครับเรียบร้อยเลยครับ ก็แทบจะปิดประตูในเกมนี้ครับ ทางนิโคลัสเวเลสครับยิงให้สุโขทัยหนีห่างเป็น4-2ครับแล้วก็ เวลาในช่วงทดเจ็บนี่ก็เกินไปแล้วด้วยนะครับ ลงมานี่ก็รับจบเองนะครับ ทางนิโคลัสเวเลสนะครับ ได้จุดโทษแล้วก็ยิงจุดโทษเข้าไปครับ เป็นประตูที่4นะครับของเจ้าตัวในซีซั่นนี้ครับ เป็น ต้องบอกว่าเป็นเกมที่เหมือนจะมาเลยครับทางราชประชาแต่สุดท้ายนี่โอ้โหเจอ2จุดโทษครับ ก็เคลียร์ทั้ง2จุดโทษเลยครับเลือกตรงกลางครับ
มุมเดียวกันเลยนะครับ ยิงแบบ ลูกที่3กับลูกที่4จุดโทษ ได้2จุดโทษแล้วยิงเหมือนกันเลยครับ
ครับยิงกับเหมือนกับเพื่อนร่วมทีมครับแม็กซิมิเลียน
เกียรติพลนี่ก็ไปมุมเดียวเลยนะครับ2ลูกนี่จุดโทษนี่ทิศเดียวกันเลยนะครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบเกมเลยครับเป็นสุโขทัย FC นะครับเปิดบ้านเอาชนะราชประชาไปถึง4-2นะครับเอาละครับเวลาในการถ่ายทอดสดวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับคุณธนรัตน์เฟื่องฤทัยกุลและผมบรรชัยสุโขต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ